สวัสดีค่ะ มาแล้วลิกกี้ลิกกี้ออกลูกอีกคอกหนึ่งแล้ว อันนี้เพิ่งออกมา3ตัวนะคะ แข็งแรงดีนะคะ อันนี้ออกมาอีก3ตัวนะคะ เพิ่งออกเมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะ เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะคะ คุณแม่ลิสกีก็ได้ออกลูกมาเพิ่มนะคะ นี่อีกคอกหนึ่งนะคะ อันนี้3ตัว น่าจะอยู่อีกนะคะเนี่ย ท้องยังไม่ค่อยอยู่ นี่กำลังกินใหญ่เลย กำลังกินใหญ่เลย กำลังดูดใหญ่เลยนะคะ เพิ่งออกมานะคะ ต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ อีก3ตัวนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะออกมาเพิ่มอีกหรือเปล่านะคะ ก็เอามาถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้กำลังเพลียนะคะ นอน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 ใหญ่เลย เฮ้ย แม่รฐาก็จนเลยนะคะ ออกมาอีกแล้วนะคะ